ได้ยินกันบ่อยๆ ว่าลองใช้เทคนิคเขียน prompt แบบ Step-Back Prompting หรือแบบ Chain of Thought หรือ Self-Consistency ดูสิ ถ้าอยากให้ เอ ไอ ตอบคำถามได้ดีขึ้น ว่าแต่เทคนิคพวกนี้มันทำงานยังไง วันนี้เราลองมาย่อยเทคนิคเหล่านี้ให้เข้าใจง่ายมากขึ้น รับรองว่ามีประโยชน์ทำให้เราเข้าใจการทำงานของ เอ ไอ แบบดีขึ้น ลึกซึ้งแน่นอน
Keep your cup empty. Keep your mind open. Welcome to A I Empty Cup.
เวลาเราถามอะไร เอ ไอ แล้วได้คำตอบแบบ อืม ธรรมดาไปหน่อย หรือบางทีก็ตอบผิดแบบน่าเกลียดเลย โดยเฉพาะโจทย์ยากๆ วันนี้ผมไปเจอ สาม เทคนิคสุดเจ๋งมาครับ ที่จะเปลี่ยนวิธีคุยกับ เอ ไอ ของเราไปเลยทำให้มันฉลาดขึ้น ตอบตรงใจขึ้น เหมือนเราได้อัปเกรดสมองให้มันยังไงอย่างนั้นเลยครับ เทคนิคแรกเรียกว่า Step-Back Prompting ครับ ชื่ออาจจะดูยากนิดนึงนะ แต่หลักการง่ายมากเลย เปรียบเทียบเหมือนเราอยากทำอาหารอร่อยๆ สักจาน แล้วไปถามเชฟว่า ขอสูตรอาหารอร่อยๆ หน่อย เชฟก็อาจจะให้สูตรผัดกระเพราธรรมดาธรรมดามาให้ แต่ถ้าเราลองถอยหลังหนึ่งก้าวหรือ step back แล้วถามคำถามที่กว้างขึ้นก่อน เช่น เชฟครับ วัตถุดิบอะไรที่เข้ากันได้ดีกับเนื้อไก่บ้าง เชฟอาจจะบอกว่ามีเห็ด มีครีม มีโรสแมรี่ พอเราได้ไอเดียพวกนี้แล้ว ค่อยกลับไปถามคำถามเดิมว่า งั้นขอสูตรไก่ผัดครีมซอสเห็ดหน่อยครับ คราวนี้แหละเราจะได้สูตรอาหารที่เจาะจง และน่าสนใจกว่าเดิมเยอะเลย การคุยกับ เอ ไอ ก็เหมือนกันครับ แทนที่จะถามตรงๆ ลองถอยมาถามคำถามกว้างๆ เพื่อให้ เอ ไอ ช่วยเราคิดไอเดียก่อน ยกตัวอย่างเช่น อยากให้ เอ ไอ ช่วยคิดเนื้อเรื่องเกมยิงปืนด่านใหม่ ตอนแรกถามไปแบบพื้นๆ เอ ไอ ก็ให้พล็อตเรื่องที่โคตรจะธรรมดาเลยครับ แบบทหารโดนซุ่ม โจมตีในเมือง คือแบบเห็นมาเป็นร้อยรอบแล้ว แต่พอใช้เทคนิค Step Back เขาเปลี่ยนคำถามเป็น ช่วยคิดธีมเกมยิงปืนเจ๋งๆ มา ห้า แบบหน่อย เอ ไอ ก็เสนอมาเลยครับ มีทั้งฐานทัพในป่า เมืองไซเบอร์พังก์ยานอวกาศเอเลี่ยน เมืองซอมบี้ หรือแม้แต่ศูนย์วิจัยใต้น้ำ เจ๋งกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมครับ พอได้ไอเดียพวกนี้แล้ว เขาก็เอาธีมศูนย์วิจัยใต้น้ำเนี่ย กลับไปสั่งให้ เอ ไอ เขียนเนื้อเรื่องอีกที คราวนี้ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาน่าเล่นกว่าเดิมร้อยเท่าเลยครับ สรุปง่ายๆ คือ เทคนิคนี้เหมือนการช่วย เอ ไอ ตั้งหลักก่อน ให้มันมีวัตถุดิบดีๆ ในหัว แล้วค่อยลงมือทำครับ เอาละมาดูเทคนิคที่ สอง กันบ้าง อันนี้แก้ปัญหาโลกแตกของ เอ ไอ เลย นั่นคือเรื่องคณิตศาสตร์ครับ หลายคนคงเคยเจอ เอ ไอ คิดเลขผิดง่ายๆ ใช่ไหมครับ เทคนิคนี้เรียกว่า Chain of Thought หรือ CoT แปลตรงๆก็คือห่วงโซ่ความคิดครับ ง่ายๆเลย มันคือการสั่งให้ เอ ไอ แสดงวิธีทำออกมาครับ เหมือนตอนเราเรียนเลข แล้วครูบอกว่าห้ามเขียนแต่คำตอบ ต้องแสดงวิธีทำด้วย เพราะถ้าคำตอบผิดจะได้รู้ว่าผิดตรงไหน การทำแบบนี้กับ เอ ไอ ก็เหมือนกันครับ มันช่วยให้ เอ ไอ คิดเป็นลำดับขั้น ไม่ข้ามขั้นตอน และทำให้คำตอบสุดท้ายแม่นยำขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ มีตัวอย่างตลกอันหนึ่ง เขาถาม เอ ไอ ว่า ตอนฉันอายุ สาม ขวบ แฟนฉันอายุเป็น สาม เท่าของฉัน ตอนนี้ฉันอายุ ยี่สิบ แฟนฉันอายุเท่าไหร่ รู้ไหมครับ เอ ไอ ตอบว่าอะไร หกสิบสาม ปี ไปกันใหญ่เลยครับ แต่พอเขาเพิ่มประโยคสั้นๆ ต่อท้ายไปว่า เรามาคิดไปทีละขั้นกัน แค่นี้เลยครับ เอ ไอ ก็เริ่ม list ออกมาเลย หนึ่ง ตอนฉันอายุ สาม ขวบ สอง แฟนอายุ สามคูณสาม เท่ากับ เก้า ขวบ สาม ตอนนี้ฉัน ยี่สิบ แปลว่าเวลาผ่านไป สิบเจ็ด ปี สี่ ดังนั้นแฟนก็ต้องอายุ เก้าบวกสิบเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบหก ปี เห็นไหมครับ พอให้มันคิดทีละขั้น คำตอบออกมาถูกต้องเป๊ะเลย เทคนิคนี้เอาไปใช้กับงานที่ซับซ้อนได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเขียนโค้ด วางแผนงาน หรือแก้ปัญหาอะไรก็ตาม แค่บอกให้มันคิดทีละขั้น มันจะเก่งขึ้นทันทีเลย ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้าย เทคนิคนี้ชื่อว่า self consistency หรือการหาความสอดคล้องด้วยตัวเองครับ เทคนิคนี้เหมาะมากกับคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว หรือคำถามที่อาจจะกำกวมมากๆครับ ไอเดียของมันก็ง่ายเหมือนเดิมครับ คือการถามคำถามเดิมซ้ำๆหลายๆ รอบ แล้วดูว่าคำตอบไหนที่โผล่มาบ่อยที่สุด เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราอยากรู้ว่าหนังเรื่องหนึ่งสนุกไหม ถ้าเราถามเพื่อนแค่คนเดียว เราก็ได้ความเห็นเดียวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปถามเพื่อน สิบ คน แล้ว แปด คนบอกว่าสนุกมาก เราก็จะมั่นใจมากขึ้นว่าหนังเรื่องนี้น่าจะดีจริง ๆ เทคนิคนี้ก็คือการทำแบบนั้นกับ เอ ไอ ครับ อย่างตัวอย่างที่เขายกมา คือให้อีเมลฉบับหนึ่งมา แล้วถาม เอ ไอ ว่าอีเมลนี้สำคัญหรือไม่สำคัญ อีเมลมันมีความกวนๆหน่อย เขียนโดยแฮกเกอร์ที่มาแจ้งบั๊กแต่ก็พูดจาติดตลก บอกว่าไม่ต้องรีบแก้ก็ได้ กำกวมมากใช่ไหมครับ พอลองถาม เอ ไอ ครั้งแรก มันบอกว่าสำคัญ เพราะเป็นเรื่องความปลอดภัย แต่พอถามอีกรอบ มันกลับบอกว่าไม่สำคัญ เพราะคนเขียนดูไม่รีบร้อนอะไรเลย อ้าว แล้วจะเชื่ออันไหนดีล่ะ วิธีแก้ก็คือ ถามไปเลยครับ สาม ครั้ง ห้า ครั้ง แล้วนับคะแนนดู อย่างในเคสนี้ถามไป สาม ครั้ง ได้คำตอบว่าสำคัญ สอง ครั้ง และไม่สำคัญ หนึ่ง ครั้ง เราก็จะยึดตามเสียงข้างมากครับ คืออีเมลนี้สำคัญ เทคนิคนี้เหมือนการทำโพลความคิดของ เอ ไอ นั่นแหละครับ ช่วยให้เราได้คำตอบที่น่าเชื่อถือมากขึ้น ในสถานการณ์ที่คลุมเครือมากๆ สรุปง่ายๆ วันนี้เราได้ สาม เทคนิคเทพๆ ไปอัปเกรดการคุยกับ เอ ไอ นะครับ หนึ่ง คือ Step Back หรือการถอยมาตั้งหลัก ถามคำถามกว้างๆก่อน สอง คือ Chain of Thought หรือการสั่งให้มันคิดทีละขั้นตอน และ สาม คือ Self Consistency คือการถามซ้ำๆ แล้วเอาคำตอบที่เจอบ่อยที่สุด สิ่งสำคัญที่อยากให้จำไว้ก็คือ การคุยกับ เอ ไอ ไม่ใช่แค่การออกคำสั่งครับ แต่มันคือการนำทางความคิดของมัน ยิ่งเรานำทางได้เก่งเท่าไหร่ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ ลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ แล้วจะรู้ว่า เอ ไอ ที่เราใช้อยู่ทุกวัน มันเก่งกว่าที่เราคิดเยอะเลย ถ้าชอบเนื้อหาความรู้ที่เข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กด like และเปิด notification ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ